ทีนี้คำว่าบ่วงบ่วงในภาษาคนหมายถึงสิ่งที่ผูกพันร่างกายผูกพันกายเรียกว่าบ่วงในภาษาธรรมหมายถึงสิ่งที่ผูกพันจิตผูกพันวิญญาณเรียกว่าบ่วงซึ่งมันละเอียดความหมายลึกซึ้งละเอียดกว่าไม่แสดงตัวบ่วงไม่แสดงเงื่อนปมที่ผูกด้วยซ้ำไป บ่วงชนิดนั้นถึงแก้ยากมองไม่เห็นว่ามันเป็นบ่วงอย่างไร สำหรับคนบางคนเขากลับชอบใจไอ้สิ่งที่เรียกว่าบ่วงนั่นเสียอีกเลยไม่รู้สึกว่าผูกพัน กลับชอบกลับรักกลับพอใจ นั่นแหละคือความผูกพันอย่างลึกซึ้ง มันพอใจในการได้ถูกผูกพัน แต่เสียอีกบ่วงในทางภาษาคนมันภาษาคนมันตื้นตื้นผูกพันเห็นเห็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวแก้ออกได้ มันแสดงทั้งเส้นที่ผูกและเงื่อนปมที่มันผูก เราแก้ออกได้ แต่ภาษาธรรมแล้วมันลึกซึ้งละเอียดไม่